สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฟิวฟิวนะคะ ก็อยู่ที่สุขุมวิทสามสิบเก้า นะคะอยู่ที่ร้าน
ค่ะ
Slappy Cake ค่ะเป็นเหมือนทำแพนเค้ก
Slappy Cake ค่ะ
ดี ไอ วาย นะคะ ตามใจเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูหน้าร้านก่อนนะ นี่นะคะก็จะเป็นเมนูอาหาร
ดูสิ น่าอร่อยทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเราไปดูภายในร้านกันเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสั่งอาหารกันเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดู ดี ไอ วาย แพนเค้กกันนะคะ
ค่ะ น้องฟิวเอาสตรอเบอรี่
Buttermilk ช็อกโกแลตใบเตย แล้วก็เป็นเหมือน step ที่สาม add some topping ก็จะเป็นตัวท็อปปิ้งนะคะ step ที่สองข้ามไปได้ไงนะ เป็น pick some pieces นะคะ mango banana blueberry strawberry chocolate chip โอ้โห เยอะแยะมากนะคะ
ด้วย
อุ้ยต่อไปก็จะเป็นแพนเค้กแบบสำเร็จรูปนะคะ
โอ้โห
มีแพนเค้กแบบ เบคอนและไข่ดาว แพนเค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ใบเตยหรือเปล่า ใช่ ใบเตยมะพร้าวอ่อน
ยอด
ว้าวอ๋อหมดแล้วมีเมนูแพนเค้กสองอย่าง
อันนี้เมนูน้ำเมนูน้ำ
เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่เปลี่ยนฟิวสั่งกันเลยนะคะ ก็จะมีช็อกโกแลต
ค่ะ
and shake ค่ะ จะเป็นเมนูน้ำดื่มนะคะ
ค่ะ เอ่อ
เดี๋ยวดูแบบว่าเป็นจานกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
จานนี้นะคะจะเป็น chip and fish ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ จานนี้นะคะจะเป็น Slappy Breakfast ค่ะ
ค่ะ มีไข่ด้วย
อาหารเช้านะคะ เห็นไหมจะมีทั้งแพนเค้กไส้กรอกเบคอน ตัวไข่นะคะ แล้วก็เหมือนจะเป็นมันใช่ไหม มันฝรั่ง
น้องฟิวนะคะ สั่งเป็นน้ำอัญชันมะนาวค่ะ
เหมือนดอกอัญชันใช่ไหมล่ะคะเป็นน้ำมีมะนาวด้วย
ค่ะ อืม อร่อย รสชาติก็อร่อยมากค่ะ หวานๆ เปรี้ยวๆ
แต่ว่าเมนูร้านนี้แบบเยอะมาก น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ จานนี้นะคะจะเป็นสปาเกตตี้ผัดกระเทียมเบคอนค่ะ
ค่ะ น้องฟิวเริ่มหิวแล้วอ่ะ
อ้า วิหิวมากกลิ่นมันก็น่าทานมากค่ะ
ค่ะ
อยากชิมมากเลยแต่ฟิล์มอ่ะอยากทานเป็น Slappy Breakfast ก่อนนะ
เหมือนกัน เขามีไข่
สปาเกตตี้นี่โอ้โหเบคอนเยอะมาก สำหรับร้าน Slappy Pancake นะคะ ก็เปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ
จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงสองทุ่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ซอยอะไรอะพี่ฟิล์มร้าน
ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะ
ค่ะ
ใกล้มากเลยนะเข้ามาประมาณห้าสิบเมตรใช่ไหมร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็จะเขียนตัวโตๆว่า Slappy Pancake ค่ะ
ค่ะ นี่ได้แล้วแพนเค้ก
นี่ได้เป็นตัวครีมมาแล้วนะคะ
ดี ไอวาย
เป็น buttermilk ช็อกโกแลตใบเตยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมี Nutella นะ เป็นของแบบตกแต่งใช่ไหม
ค่ะ
Nutella ไอไอศครีมวานิลาไส้กรอกวิปครีม
ไส้กรอก
สตรอเบอรี่ชีส
สตรอเบอรี่กับชีส
เบคอน แอลมอนด์กล้วยแล้วก็
กล้วย
butter นะคะเนย
ค่ะ
เฮ้ยของแม่สวยอะเนี่ย
สวยสุดใช่ไหมหน้าตาดี
แม่เราจะพลิกยังไงอ่ะ
รอแป๊บค่ะยังไม่สุกค่ะ
อยากทำเป็นลายอะไรหนูขอนึกก่อนนะแม่
ของพี่ฟิล์มมันนี่ไส้อะไรอะครับ
ไส้ชีสกับเบคอน
ยืดเลยนะคะ อ้าวแม่จะทิ้งแล้วนะ
อร่อยมาก
รสชาติเป็นไงพี่ฟิล์ม
อร่อยเบคอนกรุบๆเลยนะ แล้วก็ชีสมันจะเยิ้ม
นี่ทำไอ้นี่ทำกระดูกเหรอคะ
ค่ะมาดู butter
น้องฟิวส์ทำเป็นรูปอะไรครับ
ลายกระดูกค่ะ
ลายกระดูก
ๆแม่แม่ชีสเยอะ
ดูชีส
ยืด
แม่จ๋าพริกได้ยัง
เอาขึ้นเลยค่ะ
ไม่ต้องพลิกคือเอาขึ้นได้เลย
เย้
เย้
นี่ทาน
สำเร็จค่ะเย้สำเร็จแล้ว
ไหนชิมหน่อยแล้ว
จึ๊บน้องเฟยอยากชิมรสใบเตย
พี่อยากเห็นชีสไง
ไม่เป็นไร
ร้อนไหมฮะ
อร่อยไหม
อืมอร่อยเลยรสชีสนิดนึงสุดยอดค่ะอืมอร่อย
พี่จะเอากรอบเป็นสีเขียว
ทำเป็นลายเหรอ
แม่ก็ทำด้วยเหรอ
ทำด้วยค่ะ
ไม่ทำลายเหรอ
ให้ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม
มันไม่เหลี่ยมเลยเหมือนหนูเลยไม่กลม <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวฟิล์มจะใส่เป็นชีสนะคะ ใส่ไปเลยอ่ะ
นี
นี่ไงมีส่ตรอเบอรี่มีอะไรตั้งเยอะแยะ ใส่กล้วยไหม
อันนี้แม่ทำเป็นเหมือนหน้าต่างเลยนะ
ฟิล์มจะใส่เบคอน
ดูดูเห็นไหม
ใช่ค่ะ ชีสกับเบคอน
คืออยากทานอะไรนี่เราสามารถเต็มที่เลย
เอามาประยุกต์ได้หมดเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเซตใหญ่เนี่ยทำได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แม่ต้องทำใส่นี้ด้วยเหรอ
แม่หนูขอสีครีมหน่อยได้ไหม
เอาก็ ยอด
แม่จ๋าของแม่ใส่อะไรเหรอเบคอนไหม
ได้ได้ได้
โอ้ของแม่สวยมากเลยอะ แม่รสชาติเป็นไง
อืม
อร่อย
ทั้งสตรอเบอรี่ทั้งไอศครีม ทั้งวิปครีม อร่อยมาก
โอ้ ของน้องฟิว
โนกระดูกสุดๆค่ะที่เหลือยังไม่ถูกทำอีก
อ่าน้องฟิว
อืมไส้กรอกก็อร่อย
แม่เป็นไงหนูสวยไหมล่ะสุด
พี่ฟิล์มมาที่นี่สนุกเนาะ มันเหมือนแบบ
สนุกมาก
เราสั่งอาหารทานแล้วเราสามารถทำเองได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ๆค่ะ
สะดวกสบายด้วยเนาะ
อร่อยด้วย
เขาเรียกว่า ดี ไอ วาย Pancake
โอ้โห
โอ้โห ชีส
โอ้โหชีส
แม่อยากลองกินชีสบ้างจัง
ให้ดูชีส มีตัวน้ำผึ้งให้ด้วย
น้องฟิวจะทำเป็นรูปหัวใจ
น้องฟิวเนี่ยอยากมาทานที่ร้านนี้หลายครั้งแล้วนะ
หลายรอบมาก
ขอมาใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะ
น้องฟิวทำรูปอะไรคะ
หัวใจ
ทำไมเส้นมันไม่ตรงอะคะ
อันนี้หัวใจเหรอคะ
เขาไม่ติดไงใส่แล้ว
อร่อยใช่ไหมพี่ฟิล์ม
อร่อยค่ะ อืมดูของน้องฟิวกันต่อ
น้องฟิวนะคะจะใส่ชีสอย่างเดียวค่ะพริกได้ยังแม่
อีกได้แล้วค่ะ
ค่อยๆนะ
อุ้ยชีสเยอะ เล็กเลย
แบะโอ้ลายฝีมือหนูไม่ธรรมดานะคะเห็นหน้าอย่างนี้
เห็นหน้าอย่างนี้
ไม่ธรรมดาค่ะไม่ธรรมดาชีสต้องเยิ้ม
พี่ฟิล์มทานอะไรอ่ะ
ทานน้ำค่ะ
ไอ้ฟิล์มหนูใส่เนยไหมเนยแม่นะคะตรงนี้สำเร็จค่ะเย้สำเร็จแล้ว
ไหนชิมหน่อยแล้ว
จึ๊บน้องฟิวอยากชิมรสใบเตย
พี่อยากเห็นชีสไง
ไม่เป็นไร
ร้อนนะคะ
อร่อยไหม
อืมอร่อยมีรสชีสนิดนึงสุดยอดค่ะอืมอร่อย
สำหรับวันนี้นะคะฟิวฟิวก็อยู่ที่ร้าน
Slappy Cakes ค่ะ
อยู่ที่
ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า
ใช่ค่ะร้านนี้นะคะ จะเกี่ยวกับแพนเค้กค่ะ แล้วก็มีเมนูอาหารหลายอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็ดๆของร้านนี้ก็จะเป็นแบบว่า ดี ไอ วาย แพนเค้กเองค่ะ
ก็จะมีแบบของตกแต่งเยอะเยอะ
ใช่ค่ะหรือว่าท็อปปิ้งนะแล้วก็
ก็สนุกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ สีสีตัวแพนเค้กก็มีสีช็อกโกแลต สี milk นะคะ หรือว่าสีวานิลลา แล้วก็สีใบเตยค่ะ
ค่ะสุดยอดมาก
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ทำง่ายแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมมาแวะที่ร้าน Slappy Cake กันนะคะ มากันเยอะๆนะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมมาลองชิมกันนะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย